สวัสดีครับ คลิปนี้มาที่ร้านอิเจ้แจ่วฮ้อน and shabu สาขาซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ชั้น สอง ฝั่งโลตัส เวลาเปิดปิดในแต่ละวันอาจแตกต่างกันไป ซึ่งคลิปนี้ผม walk in มากัน สอง คนในวันธรรมดาตอนร้านเพิ่งเปิด บุฟเฟ่จะมีทั้งหมด สี่ ระดับราคาได้แก่ สองร้อยเก้าสิบแปด สี่ร้อยเก้าสิบแปด หกร้อยเก้าสิบแปด และ แปดร้อยเก้าสิบแปด บาท NET ทุกแพ็กเกจสามารถทานได้ หนึ่งร้อยสิบ นาที ในคลิปนี้ผมเลือกทานแพ็กเกจเริ่มต้น สองร้อยเก้าสิบแปด บาท สามารถเลือกน้ำซุปได้ สอง จาก สาม ซุป ผมเลือกเป็นน้ำซุปใสไก่ตุ๋นกับน้ำซุปแจ่วฮ้อนครับ อาหารของที่นี่จะมีทั้งส่วนที่ต้องบริการตัวเอง และสแกนสั่งผ่าน คิว อาร์ Code โดยทุกภาพที่ถ่ายมาให้ชมเป็นปริมาณต่อหนึ่งเสิร์ฟทั้งหมด ซึ่งผมขอรีวิวแยกหมวดหมู่ตามชื่อที่ร้านตั้งไว้เป็นหลัก เริ่มที่หมวดหมู่ครัวหมูกระเทย ที่สั่งมาลองชิมก็จะมีปีกไก่ทอด หนึ่งเสิร์ฟได้ สอง ชิ้น ทอดมาร้อนๆ ผิวกรอบรสเค็มเบาๆ หมูทอดเป็นสไตล์หมูแดดเดียวที่ยังต้องออกแรงเคี้ยวอยู่ รสชาติออกเค็มหวาน ผัดมาม่าซอสเจเทย เสิร์ฟมาร้อนๆ ปริมาณเยอะกว่าที่คาดไว้ เส้นจะมีความเละหน่อย ซอสออกหวานเค็มคล้ายซีอิ๊วดำ รสเผ็ดกำลังดี ลาบหมู ใส่เครื่องในหมูมาด้วย กลิ่นและรสก็ตามมาตรฐานลาบทั่วไปครับ ถัดมาเป็นหมวดครัวตำยำหมูกระเทย ที่สั่งมาลองคือตำไทยรสเค็มหวานมาก่อน ตามด้วยรสเผ็ดกว่าที่คิดไว้ หมวดหมู่อาหาร กดเข้ามาจะเป็นเมนูข้าว ที่สั่งมาคือข้าวเหนียว มาใช้จิ้มทานคู่กับลาบหมู เพิ่มอรรถรสในการทานได้ดีครับ หมวดหมู่หมูกระเทยนี้ เมื่อกดเข้ามาจะเป็นเมนูบะหมี่หยก ซึ่งผมไม่ได้สั่งมาให้ชม หมวดน้ำจิ้ม จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้กดสั่ง แต่ผมก็ไม่ได้สั่งมาให้ชมเช่นกัน ถัดมาเป็นหมวดเนื้อไก่สดที่ผมสั่งมาคือไก่บดผสมไข่ หมวดหมู่เนื้อหมูที่ผมสั่งมาคือตับหมู ชุดหมูหมัก หมูสันนอกสไลซ์ หมูสามชั้นสไลซ์ หมูสันคอสไลซ์ หมวดหมู่อาหารทะเลที่ถ่ายภาพมาให้ชมคือ กุ้งขาว หอยแมลงภู่ชิลี ปลาดอรี่ ปลาทับทิมปริมาณครึ่งตัว ซึ่งกลุ่มของสดที่กล่าวมาทั้งหมดสำหรับผมรู้สึกว่าก็ตามมาตรฐานร้านชาบูทั่วไป คือของคุณภาพไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ได้มีความโดดเด่น เมนูเดียวที่ผมอยากกล่าวถึงคือปลาทับทิมที่ถูกหั่นมาให้แล้วเป็นชิ้นพอดีคำ ไม่มีก้าง เนื้อปลาสด หอม นุ่ม น้ำจิ้มที่มาพร้อมกับปลาจะเป็นแนวซีฟู้ดที่มีกลิ่นเต้าเจี้ยวผสมอยู่ด้วยครับ ส่วนเมนูที่ต้องบริการตัวเองจะมีทั้งเมนูลูกชิ้นต่างๆ ผักสดต่างๆ ซึ่งที่ผมชอบที่สุดคือมีบรอกโคลีของโปรด น้ำจิ้มมีทั้งน้ำจิ้มสุกี้รสออกหวานเผ็ดนิดเดียว น้ำจิ้มแจ่วฮ้อน เนื้อมีความเข้มข้น สำหรับผมคือเผ็ดจนแสบคอ น้ำจิ้มพอนสึก็มีแต่ผมไม่ได้ชิมครับ นอกจากนี้ยังมีสลัดโร ไข่ไก่ ฟองเต้าหู้ทอด เครื่องปรุงและเส้นต่างๆ ฟองเต้าหู้จุ่มในน้ำซุปแจ่วฮ้อนก็ได้กลิ่นสมุนไพรแปลกไปอีกแบบครับ เครื่องดื่ม refill รวมอยู่ในราคาบุฟเฟ่ต์แล้ว มีทั้งน้ำเปล่า ชาต่างๆ สลัชชี่ น้ำอัดลม มีไข่มุกให้ตักเองด้วย เมนูขนมจีนและผักเคียง จะมีทั้งเส้นหมี่ เส้นขนมจีน ส่วนน้ำยา มีทั้งน้ำยาลาว น้ำยาหมี่กะทิ ที่ผมตักมาชิมคือหมี่กะทิ น้ำยาจะรสออกหวานนุ่มนวล ไม่เผ็ด ส่วนตัวชอบครับ และปิดท้ายด้วยเมนูของหวานแบบไทยๆ ช่วยให้จบมื้อได้แบบสมบูรณ์ครับ สรุปค่าใช้จ่าย มื้อนี้ก็ตกคนละ สองร้อยเก้าสิบแปด บาท NET จริงๆ โดยจะมีเขียนไว้ว่าโปรโมชั่นนี้รับเฉพาะเงินสดและสแกนจ่าย แต่พนักงานบอกว่าไม่รับเงินสดก็ตีไปว่ารับเฉพาะสแกนจ่ายก็ได้ครับ อิเจ้แจ่วฮ้อนปัจจุบันมีทั้งหมด สี่ สาขา แต่จัดโปร สองร้อยเก้าสิบแปด เนตเฉพาะสาขาสีลมเอจ ซีคอนสแควร์ ศรีนครินทร์ และสยามเซ็นเตอร์เท่านั้น โดยโปรโมชั่นนี้ยังไม่มีกำหนดระยะเวลาหมดอายุ และจากที่ถามพนักงานมา พนักงานบอกว่ามาทานคนเดียวได้ แต่อาจมีเพิ่มค่าน้ำซุป ห้าสิบ บาท ส่วนเนื้อหาหลังจากนี้จะเป็นของแถมในรูปแบบภาพนิ่งจากอดีต เนื่องจากก่อนหน้านี้ผมเคยมาทานร้านนี้แล้วแบบไม่ถ่ายคลิป โดยครั้งแรกมาคนเดียวทานราคา หกร้อยเก้าสิบแปด เนตได้ลด หนึ่งร้อย บาท จ่ายด้วยบัตรเครดิตได้ ซึ่งความรู้สึกในตอนนั้นคือผมรู้สึกว่าพวกเนื้อของสดก็ดีตามมาตรฐาน แต่ไม่ได้แปลกแหวกแนวไปกว่าที่อื่น ที่รู้สึกว้าววันนั้นคือปลากระพงทอดน้ำปลา แต่ก็เสิร์ฟมาตัวใหญ่มาก แค่ทานเมนูนี้คนเดียวหมดก็แทบไม่กล้าสั่งอย่างอื่นต่อแล้ว อีกข้อที่รู้สึกได้คือพวกเมนูแนวแซ่บๆมันเผ็ดแซ่บมากจริง รอบถัดไปเลยพาพ่อแม่มาทานด้วย โดยเลือกทานแพ็กเกจ สี่ร้อยเก้าสิบแปด บาทเนตก็จะกล้าสั่งอาหารได้เยอะมากขึ้น เลยเอาภาพอาหารตอนเสิร์ฟที่เคยถ่ายไว้มาฝากเพิ่มเติม เช่น ตำปูปลาร้า ตำผลไม้ ตำเส้นยอ ชีสบอล ลอดช่องน้ำกะทิ ขนมถ้วย ส่วนเมนูที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวคือ ผัดกระเจี๊ยบกับผัดเห็ดออรินจิ เพราะได้ความหนุบๆ ซอสรสออกเค็มหวาน เคี้ยวเพลินดี ในเมนูที่ทำให้ประทับใจตั้งแต่รอบก่อนก็คือปลาทับทิม ที่ตอนนั้นยังมีเสิร์ฟแบบเต็มตัวอยู่ ซึ่งหน้าตามันก็น่าทานกว่าครึ่งตัว แต่ก็น่ากลัวจะทานไม่หมดมากกว่าด้วย ส่วนตัวผมว่าเสิร์ฟทีละครึ่งตัวแบบปัจจุบันก็ดีแล้ว ชอบมากครับ
สรุปความรู้สึกที่ได้รับจากประสบการณ์ที่มาทานวันนี้นะครับ วันนี้ผมมาทานเป็นวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมตอนเกือบเกือบ สิบเอ็ด โมง ซึ่งจริงๆร้านนี้ผมเคยมาทานแล้ว สาม รอบ โดยรอบล่าสุดเนี่ยคนจะเยอะกว่าที่เคยเจอมา ซึ่งอาหารพวกของสดก็ยังออกเร็วตามปกติ พวกอาหารที่ต้องปรุงก็จะต้องใช้เวลาหน่อย แต่ว่าอาหารทุกจานเสิร์ฟมาแบบร้อนๆหมดครับ ซึ่งถ้าให้พูดตามตรงร้านนี้เป็นอาหารไทยอีสาน ซึ่งจริงๆผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่สำหรับแม่ผมคือชอบมากๆ ที่รอบนี้ตัดสินใจมาทำคลิปเพราะร้านมีโปรโมชั่นปรับลดราคาเหลือแค่ไม่ถึง สาม มร้อย บาท แต่ยังได้ทานปลาทับทิมอยู่ ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าเป็นโปรโมชั่นที่คุ้มมากๆครับอย่าลืมว่าเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงหนึ่งความคิดเห็นจากคนเพียงหนึ่งคนเท่านั้น ใครมาลองทานแล้วชอบหรือไม่ชอบยังไง สามารถคอมเมนต์บอกได้ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้รับชมบ้างนะครับ หากไม่อยากพลาดเนื้อหาเรื่องกินเรื่องเที่ยวสไตล์นี้ สามารถกดติดตามได้ครับ หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วย ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ
คลิปนี้บันทึกภาพและเสียงด้วยไมค์ตั้งโต๊ะ Saramonic รุ่น เอส อาร์ เอ็ม บี สองพัน ดี เจ ไอ Mic สอง ดี เจ ไอ Osmo Pocket สาม Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra อุปกรณ์ทั้งหมดซื้อเองใช้เองไม่ได้มีสปอนเซอร์ครับ